ว้า ทุกคนมึงนี่ เห็ดบด บ่แม่นก็ สบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามและฮับชม สบายดี ส่งบายบายเด้อทุกคน ตอนนี้กาข้อยก็ยังบ่ทันได้เมือบ้านทุกคน ยังอยู่ไฮ่อยู่นาสาวแป้งคือเก่าคือเดิมนะทุกคน ตอนนี้นะกำลังสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากิน ไปหาหน่อไม้นะทุกคน แล้วก็ไปหาขุดกะปูแดงแน่ ว่าสิเอากะปูแดงแม่ไข่มื้อต้นมาแม่นทุกคน <laughs> จักสิได้สิมานซำเลยได้ แล้วก็ไปหากะไปกับบ่าวปันสองคนคือเก่านะทุกคน ไปลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเนาะว่าหมานพีเลอแน่ได้พีเลอแน่ เอาเมืออยู่เมือกินอยู่แต่บ้านนะทุกคน เดี๋ยวก่อนไปหาอยู่หากินกันเนาะ ข้อยกะต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เฮามาติดตามรับชม แล้วกะส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อข้อยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวทุกคน ตอนนี้นะมาฮอดหม่องหาหน่อไม้แล้วได้ ฮอดห้วยทุกคนเอ้ย กอหน่อไม้นี่นะ หาตามแคมห้วย เป็นกอหน่อไม้บง หาหน่อไม้พีเลอแล้วจึงเลาะเบิ่งกะปูอีกทุกคนเอ้ย คันถ้ามันมีคำก็เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่าย 2 ละ น้ำห้วยยังมีทันได้แห้งทุกคน เห็นบ่ ยังมีอยู่ เดี๋ยวบ่าวปันกะได้จักโดงแล้วบ่าวปัน
ได้
ยังไม่ได้อยู่ มีเป็น ขุดกะปูแดงกับขุดมีเป็น
นี่นะ เออ
เห็นเด้อ เห็นเด้อ
อ๋อ นะ อาจารย์พี่น้องก็เห็น
เห็นจะเจอว่าเจ้าเห็นเลย
เขาตาดีย้าย
เอิ้งสิเลยหน่อไม้บ่าวปันเห็นนะ เฮ้ย บ่าวปันเห็นได้ฮักคนได้เด้อ แม่เอได้ยอดมันได้ เอาละแม่นะ เอาสองอันพวกอะ ใหญ่ๆ หมดนะ เฮ้ย อันนั้นนะ ผู้ อันอยู่หลุมนั้นมันใหญ่นึง เอาได้บ่ เดี๋ยวค่อยเอา เอา จะเอาบ่
เอาไป
ไม้หักทับ หักทับอันนั้นทับ โอ้ย มันเจินไปจ้ะ มาหากอนี้ก่อน โอ้ มาแล้วทุกคน เออ กอนี้มันหกนะ ที่งอกไปตกนะไม่ได้ หักเอายาวๆแล้วเอาบ้องมันพร้อม นี่ ข้างในมันได้นี่เลย โอ้ขนาดก่อนนี่ โอ้นี่ตัวนั้นขึ้นสูงนะ ถอดบ้องค่ะตัวนั้น นี่ไปลงกันลงได้จังได้นี่ ตัวลงมา <laughs> ไปลงก่อน หนึ่งสอง มาอีกแล้วนี่มีแต่แหนงใหญ่ๆเด้หน่อไม้หน้าสแปงนะทุกคนอยู่ไฮสแปงนะ เลาะโหยทุกคน เดี๋ยวทุกคน เลาะโหยางมานี่ก็พออีกแล้วได้ นี่ แหนงน้อยมันน้อยก็เอาทุกคนเลยอ่อนอยู่กันท่าน้อยแบบนี้นะ ทูเอาเจ้ามงนี้ก็ได้หลายแหนงตึ้งว่าได้ โอ้ขึ้นเทิงปุ๊ที่สี่แหนงแล้ว เดี๋ยวทุกคนเอากินนี่นะ เดี๋ยวทุกคน ดูนี่ ปลายมันล็อกลาดอยู่ ปลายหน่อไม้ได้ไหมหน่อไม้อยู่พื้นนี่ ขี้เหงื่อน้ำซัด เฮ้ จำนี้นะแหนงพอดีกินทุกคน ซ้อมไปน้ำทุกคน เรือยาวๆกับตัดเพราะว่าถือมีดมานั่งรอบนี้ มีดนี่ก็หยิบไว้ห้าวไปเลย เป็นงาม เดี๋ยวทุกคนหลังจากซ้อมหน่อไม้ยาแล้วก็ เดี๋ยวเลาะหาหน่อไม้อีกก่อน เลาะตามห้วยคือเก่าแล้วทุกคน โอ้มาอีกแล้วทุกคน นี่ ป้าตัวขึ้นสูงแล้วอันนี้นะเดี๋ยวเฮาฮักเอาก่อน เอาง่ายอยู่แต่ขึ้นสูงแล้วตัวนี้ นี่ มาแล้วได้ทุกคนเลย เดี๋ยวก็สิเลาะไปเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวทุกคนเลาะหาหน่อไม้ยาได้มาหา ยอดคอนแคนทุกคนเอ้ย ยอดคอนแคนกะ มาโมงนี้ก็มีแต่พ่อเขาเด็ดเอานะด้านหน้าพ่อเขาฮักเอามาละ เดี๋ยวทุกคน หายอดคอนแคนเลาะไปเลาะมาทุกคนเอ้ยพอเฮ็ด ป้าทุกคนมึงนี่ เฮ็ดบดแต่ว่า มันกระด้างแล้วทุกคนโอ้ยอย่าหายมาไม่เห็นแต่มันอ่อนนี่เนาะ นี่ กระด้างก็เอาทุกคนเอามือซุบเสื้อผักเสื้อผักนอก นี่แซ่บได้โอ้ดอกบางใหญ่บางใหญ่ พอแต่เฮ็ดกระด้าง ป้าตกดอกโจะโจะโจะเลย นี่มันจะดอกง่ายๆหาคุดกระปูแดงมาดิ เลาะมามองนี้ก็พอหูกระปูแล้วนะเดี๋ยวคุดก่อน จักสีมานหรือบ่ได้ กุ้งเลยทุกคนเลยแกะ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 ไป แต่ว่าที่นั่นที่กระปู นี่กระปูโอลี สีมันตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้ <laughs> ตั้งแต่ว่าอันนี้ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้แล้วทุกคนแต่ว่าวิธีซับผู้ก็เอาเนาะ นี่งามได้พอดี กระปูแดงอีกก่อนทุกคนเห็นอีกแล้วได้ นี่ก็คือประปันนี่เสียงถือโหประปันด้วย แม่นี่บอกให้ไม่ใช่
มีแต่หักไหมค่อยสิ
นี่เป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะ ไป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  ไปไปไป
คุ้งบ่จะหาไม้ทำไม
เดี๋ยวเราคุมก่อนนะเราคุมก่อนเขาคุมหลัง
ถ้าหาไม้ล่ะ
อ๋อไม่ใช่
ง่ายนะ
นี่คุ้งแล้ว <laughs> จนตื่นเลย
กุ้งละ เออมีกุ้งอยู่นี่ใช่
คุณจะล้อฉันเลิกกว่า เด้ทุกคนได้อีกแล้วอันนี้ก็เต้าหู้อีกละปั่นยังมีได้ สอง
ได้นะ
สองสามบาทเจมนึงได้พร้อม ตื้นมันดีเด้ออันนี้คือ หูนะเขาพูดที่ข้างใน
เห็นช่างค่าหาไม้ละ
นะคุณหูนะ หูนะ
ประมาณคอย
แล้วก็คุณหูนะแล้วเดี๋ยวคุณหู นะเป็นแฟนนะ เดี๋ยวทุกคน ตัวที่สองมาอีกแล้วมาปั่นนั่นไม่ได้จะไปคุดหูนี้ค่ะเราไปคุดอีหูพู เจอแยงคือเก่าคือเดิมทุกคน ก็ได้สองตัว ตอนนี้กะออกมาแต่เราละฮอดเทงไฮสแป้งนี่ อันของที่ไปหากันทุกคนเลยมีแม่นดอกอันนี้หากับเอาเซอร์พักสะแงงหน้า นี่มีหน่อไม้แล้วก็เฮ็ดกระด้างทุกคนแล้วก็ยอดคนแค้นอยู่หลุมนะอันนี้น่ะหน่อเหล้าว่าปั่นเป็นเอาก้อนให้อี เซอร์น้ำเดียวนี่เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตะเฮินนะทุกคน นี่เซอร์ซิเลือปะนี่ นี่กระเทาะเฮานี่เลยเนาะ เออมีอันยอดคนแค้นแน่แล้วก็โทษสองสามพัก แล้วก็มามาล่า โฮมเดียวทุกคนเลยอันนี้นะมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตะเฮินเมื่อแกงเสื้อกระปูแดงแกงหน่อไม้เสื้อกระปูแดงนะอันนี้กระปูแดงกะ มือนับตะเฮินบุญจะใกล้สักตัวประมาณ10ปลายกับพี่จัก
ตัวน้อยหรอ
เดี๋ยววันนี้มืออัน
รอบนี้
พบพอเดี๋ยวอยู่เฮินทุกคน พอแป้งอันเจ้ามีมือบ่ มือบ่เออเกอไก่พี่เลยแย้ไปว่าตำหลังบ่ เออเมื่อก่อนเด้อจ้ะ
แล้วตัวนี้หมดเกินเขาเลย
เดี๋ยวบ่ปันกะเต็มรถแล้วล่ะไปวันนี้ทุกคน ได้ทุกคนวันนี้มือ ตอนนี้กะกำลังเดินทางมือมาทุกคน มือพอเดี๋ยวอยู่เฮิรนนะ ทุกคน <laughs> ขี่รถออกมาไม่ทันได้ปิดพอตะวินหายจะแป้งน้อยนึงใส่กระยางขาดทุกคนเลยตอนขาดไม่ได้ถ่ายเอาพี่น้องเบิ่งมึงแน่โอ้โหเกินกองนะเฮ้ <laughs> ยายอยู่ทุกคน ปาดที่ตู เดี๋ยวเก็บมาคืนก่อน นักปกระชากระยางจนขาด เก็บก่อนทุกคนปาดทุก ใครแน่แต่อยู่ทางอันนี้แม่นทางโลงแล้วก็ทางใหญ่พี่รถขอเย็บหมุนหมดกว่านี้ เครื่องกับไม่ได้ลงไม่ได้ลายแล้ว เฮ็ดกระด้างลายแล้วเฮ็ดกระด้าง หน่อไม้ก่อน มาละเนาะเราเลย ใหญ่ ตลกเลย สายกระยางคาดทุกคนเออมีแม่นหูมันรุดกัน นะอ่ะหูมันยังยั่งอยู่ สายได้คาดจะคาดจึงมันรุด เอาเก็บมันแห้งขำแห้งซอ หอดเฮิงมืดบัดนี้ มึง มัดไหมอีกก่อน โอ้มันยังคือเก่า มันรุดบ่มันค่ามันมีอันหั่นมัน มัดหูกระยางไหมอีกก็ใส่กระยางไหม แต่บราคาจะเลือดอกบัดนี้ เอาแต่ห้าหก ฮะบัดนี้ หมดแล้วตัว คนตอนนี้นะมาฮอดเทิดแล้วนะเดี๋ยวสิเอาเครื่องเอาของอ้อแล้วก็สิเอาหน่อไม้นะบ้ายแต่หน่อเหล้านี่ไม่ได้แกงแกงแต่หน่อไม้ บ่ปั่นเพิ่นกะดังไฟติดแล้วมาฮอดแล้วกะ โอ้อาบน้ำแล้วแล้วได้
แล้วขอได้
คอยแต่ในอาบ
ค่อยหนาวค่อยอาบก่อนแล้วขอ
เท่ก็ได้แบบนี้ได้ ว่ามันเท่อยู่ทางเธอนึง
นี่ขี้ดินทั้งหมด
ที่ดินทั้งหมดนะ ป้าทุกคนมึงแน่ ได้หลายใช่ได้ของอยู่ของกินหามาแต่หายสเปง แต่ว่า ซีเอ็นเฮ็ดกินมื้อแรกนี่นะทุกคนเอ้ยสิแกงหน่อไม้หน่อเหล้านี่นะมีแกงเพราะว่าบ้านนี่ก็ได้กิน นี่เป็นเธอเขาอีแม่แกงลายกินลายมือเอาไว้หน่อเหล้านี่นะ ซื้อกระยางไว้ กระด้างนี่ก็เอาไว้ซุปเสื้ออัน ผักนอกทุกคนเลย ตัวมันยังดีเนี่ยมีเห็นแต่ตัวมันกระด้าง ดอกเด้ทุกคนแน่ดอกมันใหญ่ แกงเสื้อหน่อไม้ก็แซ่บคือเดียวได้ แกงเสื้อบ่แซ่เสื้อสองดอก แกงเสื้อหน่อไม้สองดอกเดี๋ยวทุกคนอยู่กับยางนี่นะเนาะลาวก็เฮ็ดกระด้าง นี่อยู่กระตุกนี่กะมี ยอดคอนแคนทุกคนมึงแน่ อันนี้นะมาปั่นเป็นเอาก่อนๆนะมึงแน่เนาะยอดบักใหญ่เลยทุกคนใหญ่กว่าหน่อไม้อีกมึงแน่ นี่อันน้อยก็มีน้อยใหญ่ปนเดียวนะ แต่ไม่ได้แกงอันนี้ก็เดียวเสื้อถุงเก็บไว้ตู้เย็น มียอดคอนแคนแล้วก็มามาล่า มาโบบสามโน่ยมะเขือนี่ก็กินมีมดเก็บมาอีก นี่มาโทพอได้ตำมาปั่นไปเก็บมานะ นี่ทุกคนที่จะเฮ็ดกินมื้อแรกนะหน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็ได้หลายเติบทุกคนเอ้ยมีแต่แหนงใหญ่ๆเนาะ หน่อใหญ่ๆแหนงใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวต่อไปสิใบหน่อไม้นี่ทุกคน เดี๋ยวทุกคนคอยเว้าเมื่อเท่านั้นนะก็ลืมนะนี่มีมากระถินนี่เต็มถุงยาง ปะปั่นแม่นเอา มากระถินแก่ทั้งหมดทุกคนมาเสิร์ฟตำมะฮุ่งตำข้าวปุ้น แล้วก็กระปูแดงกระปูแดงนี่ก็ได้หลายตัวเติบทุกคนเอ้ยนี่อยู่แยงนี่แต่ว่า สิเดียวสิเทาะเสื้อคู่มันก็เลอะเบิ่ง ตัวตายตัวมีตายเนาะ แม่งอยู่หน่อย สำนี้นะทุกคน พอดี สำหน่อไม้ยำนั้นหลุด หน่อไม้ยามนี้ มีก้อยมีอันใหญ่ นี่กะใบแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาล้าง ล้างแล้วกะ ล้างน้ำแล้วกะมาผ่าเสื้อหม้อทุกคน เด้ทุกคน แต่เก่าสิผ่ายากแล้ว เปลี่ยนใจทับเอา ทุบเอา เด้ทุกคน ตอนนี้กะทับแล้วเรียบร้อย หน่อไม้กะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟหม้อ โอ้ ไฟมอดหมดละ บ่ปันนั่งเฝ้าหม้อ เพื่อบัดบิจุไฟซื่อ เหงานอนบ่
สองโดนนะ
<laughs> อากาศมันหนาว เหงานอนบ่
ย่านน้ำแห้ง
เห็นบ่ เดี๋ยวซื้อก่อน อยู่ โดนเจ้าหน้าเจ้าซื้อ เดี๋ยวทุกคน ระหว่างที่ท่าหม้อแกงหน่อไม้มันจืดเนาะ มาตำแจ่ว ตำมะขิดใส่แกงหน่อไม้ นี่มื้อนี้เนี่ยเป็นคิวบ่ปันได้ตำกระเบือได้ เป็นคิวเจ้าค่ำ แต่เก่าเจ้าค่ำ แล้วกระเบือเจ้านาง เฮ็ดแล้วละบ่เฮ้ย เฮ็ดแล้วละ พอตำมะขิด เดี๋ยวสิไปล้างกระปูแดงอีก ตำมะขิดยานะ ล้างกระปูแดงกับมะโบก ขอชุ่มๆ มะขิดดิบ มีได้เอามาทุกคนเอ้ย เพื่อมากินห้าวเขามะขิดสุก นี่ และทุกคน วันนี้มาล้างกระปูก่อน เพราะว่าตำแจ่วยาก แล้วก็มาล้างกระปูวันนี้ มาบกแล้วยังล้างกำลังนะ กระปูก็เอาแต่โตสับทุกคนเอ้ย ได้ไอ้นะ นับเบิ่งแล้วได้ 16 โต ยัง 53 เอามาแกงนี่สามโต นี่ โอ้ ขี้ดินทั้งหมด กระปูก็ปั่นทั้งหมดเลยอันนี้นะ เพราะว่าปั่นคุดนี่ชับคุดโต แต่เป็นคุดห้านี้เป็นหมาได้บ่ปั่นเพิ่นได้ ช้อนสอง ช้อนสาม ตอนนี้กะ ล้างแล้วแล้วกระปูแดง นี่มาโบบก็ล้างแล้วแล้ว เซอร์ซีนหมูนำทุกคนเอ้ยนี่มาปั่นเป็นซอยแล้วและซีนกับอัน มันปนเดียว คือมันโนโน่นะโอ้กระปูแดงก็สามตัวมีซีนหมูอีก แต่ว่าสิเซอร์เฮ็ด ยาเซอร์เลยทุกคนเอ้ยมันยังแข็งอยู่เพราะว่ามันกระด้างแห้งเพราะว่าหากระแสเนาะ ปะวันนี้มีเซอร์ก็ยา ปาดมาโบบก่อน ปูนี่กะ แกะเอาไม่ได้ตามเพราะว่าห้านี้ เสื้อสามตัวแล้วก็มีซีนนำน่าจะโน่อยู่แล้วทุกคนเลยมีซีนหมูนำ ตัวนี้เละละ ไปเบิ่งหม้อแกงก่อนบัดนี้ ทุกคนมาเบิ่งทางหม้อก่อน ป๊าดโถ เดี๋ยวทุกคนน้ำมันกันอ่ะยังมีหลายไปเลยมีเย็นดอกนะคะยังน้อยๆนึงเดี๋ยวจิเทน้ำกระเบือจะนั่งลงเลยแล้วก็เสื้อเครื่องปรุงเลย เครื่องปรุงกะพร้อมหมดละ อันนี้ผักสะแงะหายผักสะแงะนานแล้วยังซื้อ แป้งโน่เกลือนะเสื้อน้ำตำแจ่วละ ตามด้วยปลาแร่ ซื้อประมาณนี้ละมันโน่ เดี๋ยวจะเต็มหม้อ ปิดฝาไว้ก่อน ป๊าด โคตรแห้งแล้วได้ทุกคนเลย เดี๋ยวเอาผักสะแงงหน้าเสื้อก่อนเดี๋ยวมาโบเปื่อยนี่ เดี๋ยวจักน้อยไข่ๆเบิ่งอีทุกคนเสื้อผักสะแงงหน้าแล้วกัน มันขนาด ว่าเสื้อซีนหมู ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวจักหน่อยยังมาขายเบิ่งอีกทุกคน ป้าทุกคนมาเบิ่งก่อนมึงเนี่ยฟดแห้งขนาดเฮ้ยไปยังไม่มือ หอมขนาด ป้าทุกคนล่นก่อน นี่ทุกคนแกงหน่อไม้ซื้อกระปูแดงซื้อซีนหมู ซิม แซ่บบ่โน่ละปรุงก่อน ปรุงก่อนทุกคน มาทุกคนปรุงแล้วแล้วเดี๋ยวมาตักก่อนบัดนี้ ว้าต้มมันขนาด ตักกระปูแดงให้บ่แม่นก่อน
นี่คือขนมพวกนี้ อืม
ป้าทุกคนมึงเนี่ย นี่บ่แม่นเมากระปูแล้วได้เมากระปูได้มากระถิน
นี่รถกระทัก ก็เดี๋ยวไปทักไม้ที่หม้อยุ่งไป
แซ่บทุกคน
น่าพ่อยวอน
แซ่บบ่แม่งกระปูนะ
แซ่บ มาลุงลูกคำก็ได้
ก็ปรับตา <laughs> มาลงได้มาลงกันก็ได้ปรับตา
แล้วไปข้างล่าง
คอยไปหาจะแปลงว่านี่คอยได้กินกับไข่กระปูเด้บักหลายๆนึง แซ่บบ่แม่
แซ่บแกงไม้จากบัวแดงบ่ คือมีชีนพร้อมบ่แซ่บขนาดนั้นมาเด้อกินข้าวนำเด้อ แซ่บแซ่บ
มาทุกคนกินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อ แกงหน่อไม้กินแรงแซ่บได้
แซ่บ อาหารดี
แล้วมันก็กินเป็นปะก่อนมันกินเป็นปะบ่แม่ก่อน
ข้าวคนเนาะ
ข้าวตกมือกันดิ
บ้าบ่
ไม่เอาลง
เราไม่ใช่เนื้อปะ ว่าอยากให้
พักอันนั้นก็มีแม่นยามมันเนาะ
ยาที่
กระทำ มี
เน้นหลุด
เดทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวแรงอิ่มแล้วนะทุกคนกินข้าวแรงมื้อนี้กะ ได้อาหารการกินมาแต่ผู้ลาทุกคนมาแต่หายสะแป้งมาให้กินอยู่เฮิรนนะแกงหน่อไม้ทุกคนเอ้ยเสื้อกระปูแดงแล้วก็เสื้ออันซี้นหมูนำแซ่บทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กะขอจบเพลงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอย แต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อม ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ไหมทุกคนบ๊ายบาย